بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ได้ให้เราได้มี มีชีวิตมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะพาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิด นะครับมาทำการสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันก็เป็น สิ่งที่เราตั้งเจตนาเอาไว้ตั้งเป้าหมายไว้ว่านะครับชีวิตที่เหลือสำหรับเรานั้นนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะครับเราก็จะพยายามทุ่มเทจนสุดความสามารถนะครับในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นะครับด้วยการปฏิบัติตาม สุนนะห์แบบอย่างที่ดีงามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับใครที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เขานั้นปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องอิบาดะห์อย่างเดียวนะครับเรื่องการดำเนินชีวิตด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักเขาแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกเขาด้วย นั่นคือ สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานนั่นเอง นะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺอัลลอฮฺบอกเรานะครับว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ยืนหยัดในการศรัทธาแล้วก็ขออภัยโทษขอตอบะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับ นอกจากพี่น้องมุสลิมด้วยกันจะขอดุอาให้แล้วเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ที่อยู่รอบๆอารัชของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับก็จะร่วมขอดุอาให้กับเขาด้วยนะครับอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานซูเราะห์อัลกอฟิรนะครับใน ซูเราะห์ที่สี่สิบอายะห์ที่เจ็ดนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า อัลลซีนะยะฮมิลูนัลอาร์ชวะมันฮาวละฮู ยุซับบิฮูนะบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะยุมินูนะบิฮิวะยัสตัฆฟิรูนะลิลลซีนะอามานู ร็อบบะนาวะซิอะตะกุลชัยอินเราะห์มะตันวะอิลมันฟัฆฟิรลิลลซีนะตาบูวัตตะบะอูซะบีละกะ วะกิฮิมอะซาบัลญะฮีม นะครับ อัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า บรรดาผู้ที่แบกบัลลังก์และผู้ที่อยู่รอบๆอัลบัลลังก์อ่ะอยู่รอบๆบัลลังก์ต่างก็แซ่ซ้องสดุดีด้วยกับการสรรเสริญพระเจ้าของพวกเขาและศรัทธาต่อพระองค์นะก็คือหมายถึงบรรดามาลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้วก็ได้อยู่รอบๆบัลลังก์ของพระองค์นั้นนะ อ่าเขาเนี่ยศรัทธาต่อพระองค์แล้วก็ขออภัยโทษให้กับบรรดาผู้ศรัทธาด้วย นะมาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้กับบรรดามุมินผู้ศรัทธาด้วยนะไม่ใช่เราขอกันด้วยกันเองอย่างเดียวนะ มาลาอิกะฮ์บรรดามาลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอให้บรรดาผู้ศรัทธาด้วยนะครับอ่าขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับพวกเขา หมายถึงว่าถ้าเราเป็นคนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยืนหยัดในการศรัทธาเนี่ยนะบรรดามาลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะขอดุอาให้เราด้วยนะครับอ่าขอว่ายังไงนะอัลลอฮฺบอกร็อบบะนาวะซิอะตะกุลละชัยเราะห์มะตะวะอิลมันฟักฟิรลิลลซีนะตาบู วัตตะบะอูซะบีละกะวะกีฮิมอะซาบัลญะฮีมนะครับข้าแต่พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงแผ่ความเมตตาและความรอบรู้ไปทั่วทุกสิ่งขอพระองค์ ทรงโปรดอภัยแก่บรรดาผู้รู้แก่โทษ มาลาอิกะฮ์ขอขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยให้กับบรรดาผู้ที่เตาบะห์ ผู้ที่สารภาพผิดกับเนื้อกับตัวนะครับแล้วก็ดำเนินตามแนวทางของพระองค์ท่านแล้วก็ทรงคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยเถิด นี่คือสิ่งที่บรรดามาลาอิกะฮ์นั้นได้ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เราได้มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจนะครับถ้าเรากลับมาสู่เส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสำหรับคนที่มีศรัทธาอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการผิดพลาดในการดำเนินชีวิตบ้างนะครับให้เขาเตาบะห์ขอไปโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็กลับมายืนหยัดในเส้นทางของศาสนาให้ได้ นะครับนะบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้ด้วยขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดนะครับอภัยให้กับพวกเขาประทานความเมตตาให้กับพวกเขานะครับ ยังอีกครับในอายะที่แปดอัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะครับว่า ร็อบบะนาวะอัดคิลฮุมญันนาติอะดนิลลตีวะอะตะฮุมวะมันศอละฮะมินอาบาอิฮิมวะอัซวาญิฮิม วะซุรริยาติฮิม อินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีมตรงนี้สำคัญเลยนะครับ อัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ขอต่อไปนะครับว่าขอว่ายังไงข้าแต่พระเจ้าของเรา ขอพระองค์ทรงให้พวกเขานั้นได้เข้าในสวนสวรรค์อันหลากหลายอันสถาพรขอให้ได้เข้าสวรรค์ด้วย นะขอให้พระองค์ได้โปรด อภัยในความผิดพลาดต่างๆให้กับบรรดามุมินแล้วยังขอให้บรรดามุมินได้เข้าสวรรค์นะซึ่งพระองค์ได้สัญญาแก่พวกเขานะซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ได้สัญญากับเขาเอาไว้แล้วนะครับคนที่ เตาบะห์คนที่กระทำความดีคนที่อีหม่านนะครับมาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้นะครับอ่า อัลลอฮ์บอกว่านะ ให้เขาก็ได้ขอขอให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายอันสถาพรซึ่งพระองค์ได้สัญญาแก่พวกเขาแล้ว เข้ายังไงเข้าคนเดียวหรือเปล่านะครับอ่า ไม่ได้เข้าคนเดียวนะครับวะมันศอละฮะมินอาบาอิฮิมวะอัซวาญิฮิมวะซุรริยาติฮิมนะครับซึ่งเขาจะได้เข้าสวรรค์พร้อมกับผู้กระทำความดีจากบรรพบุรุษของเขานะ ถ้าพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเป็นคนดีเป็นคนที่มีอีหม่านอยู่ในแนวทางของศาสนาก็จะได้เข้าพร้อมกัน นะครับและคู่ครองของพวกเขาและก็ลูกหลานของพวกเขาด้วย อย่างคู่ครองของเราด้วยลูกหลานของเราด้วยในดุนยาเนี่ยเรารักลูกไหมเรารักปัญญาไหมเรารักครอบครัวไหม ทุกคนรักแต่นั้นเราไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่เราก็จะต้องดูแลในเรื่องของอะกีดะห์ของเขาด้วยนะครับให้เขาเชื่อที่ถูกต้องแล้วก็ให้เขาปฏิบัติ ให้ครบถ้วนนะครับซึ่งหน้าที่ของเขาในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะต้องตักเตือนนางสั่งสอนตักเตือนในกรณีที่เขาฝ่าฝืนนะแบบอย่างหรือสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือเป็นลูกก็ดีนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้เขานั้นได้ปฏิบัติตัวอยู่ในทำนองคลองธรรมอยู่ในแนวทางของศาสนานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงซึ่งบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้ด้วยนะขอให้เราได้เข้าสวนสวรรค์พร้อมกับ บรรพบุรุษของเราพร้อมกับคู่ครองของเราแล้วก็ลูกหลานของเราที่เรารักดังแก้วตาดวงใจนะครับนั้นเวลาเราขอดุอาใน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 อัลกุรอานอัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่ารอบานาฮับลานามินอัสวาญินาวะซุรริยาตินากุรตะอายุน วะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามานะ นะครับเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะโอ้เราขอพระองค์นั้น ได้โปรดประทานให้กับข้าพระองค์ด้วยซึ่งอะไร ฮับลานามินอัสวาจินาจากบรรดาคู่ครองของเรา วะซุริยะตินาแล้วก็บรรดาลูกหลานของเรานะกุรตะอายุนนะ เป็นคนที่เหมือนเป็นแก้วตาดวงใจเลยนะนะเป็นคนที่ดีที่เราเห็นแล้วเราพอใจเราดีใจเราอยากได้นะเนี่ยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเราอย่างเนี้ย วะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาแล้วขอพระองค์ได้โปรดประทานให้เรานั้นเป็น ผู้ที่มีความตักวามีความยำเกรงในระดับต้นๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราขอดุอานะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมาลาอิกะฮ์ก็ขอให้เราด้วยนะครับขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับเรา ขอพระองค์ได้โปรดประทานสวงสวรรค์ให้กับเราบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่มีอีหม่านที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอให้เขาได้เข้าสู่สวรรค์ พร้อมกับบรรพบุรุษของเขาพร้อมกับคู่ครองเขาแล้วก็ลูกๆหลานๆของเขาด้วยนะครับ อัลลอฮ์บอกต่อนะครับอินนะกาอันตัลอาซีซุลฮะกีมแท้จริงพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณนะ อัลลอฮ์ท่านนั้นเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาที่พระองค์จะประทานให้อย่างไรก็ได้ นะครับก็ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรารู้นะครับว่าไม่ใช่เราจะขอดุอากันอย่างเดียวให้กันนะบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ขอให้ด้วยนะครับขอให้เราเป็นผู้ศรัทธาขอให้เราเป็นผู้ที่มีอีหม่านจริงๆและให้เราเป็นผู้ที่เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับ <coughs> แล้วยังอีกนะครับอัลลอฮ์บอกนะแล้วก็ขออีกนะครับ วะกิมุสซัยอาติวะมันตักิสซัยอาติยะมัยซินฟะกัดรอฮิมตะ วะซาลิกะฮุวัลฟาวซุลอาซีม นะและขอพระองค์ทรงคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากความชั่วทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่มาลาอิกะฮ์ขอบรรดามาลาอิกะฮ์ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบรรดามุมินผู้ศรัทธานะผู้ที่ยึดมั่นในคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่จริงจังกับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาลาอิกะฮ์ก็ขอขอพระองค์คุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากความชั่วทั้งหลาย เราสังเกตไหมครับบางคนเนี่ย จะทำความผิดจะทำความชั่วนะทำเท่าไหร่มันก็ไม่รุ่งนะ ไม่รุ่งนะจนกระทั่งต้องเลิกนะเพราะอัลเลาะห์ตะอาลานั้นปกป้องคุ้มครองเขาให้มาลาอิกะฮ์ขอดุอานะ แต่บางคนเนี่ยนะครับทำนิดนึงโอ้โหไปไกลลิบเลย นะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลเลาะห์บอกต่อไปนะครับและผู้ใดที่พระองค์ทรงคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วทั้งหลายในวันนั้น นะ ใครก็ตามที่ อัลเลาะห์ปกป้องคุ้มครองเขาให้พ้นจากความชั่วทั้งหลายในวันนั้นก็คือในวันที่แห่งการลงโทษวันที่ต้องถูกอาสาบถ้าใครได้รับได้รับความคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วทั้งหลายในวันนั้นเนี่ยอัลเลาะห์บอกแน่นอนพระองค์ทรงเมตตาแก่เขาและนั่นเป็นความสำเร็จอันใหญ่หลวงนะนี่คือสิ่งที่พระองค์เนาะซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้นะผู้ใดที่พระองค์นั้นทรงคุ้มครองเขาให้พ้นจากความชั่วหรือการลงโทษในวันอาคิเราะห์เนี่ยนะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าเขาได้รับความโปรดปรานได้รับเมตตาจากพระเมตตาจากพระองค์เนาะซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นแหละคือความสำเร็จ คือชัยชนะอันใหญ่หลวงนะครับไม่ใช่แค่ดุนยานี่นะดุนยาเนี่ยมันไม่ได้วัดกันตรงนี้เลยนะครับอาจจะมีเงินมากมีเงินน้อยมีเกียรติยศมากมายหรือต่ำต้อยมันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันไม่ได้หมายถึงความสำเร็จแต่ความสำเร็จจริงๆก็คือ เป็นผู้ที่ อีหม่านเป็นผู้ที่มีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกลับไปพบกับพระองค์ในสภาพของผู้ที่มีตักวาแล้วก็รอดพ้นจากการถูกลงโทษ ในวันอาคิเราะห์นั้นคือความสำเร็จที่ มุมินจะได้รับในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับก็ให้เราได้ได้ตระหนักให้มากนะครับว่าการที่เราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จริงจังในเรื่องการศรัทธานะครับแล้วก็ยืนหยัดในการรักษาหน้าที่ของเราในการที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับ เราทำงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากในดุนยานะครับเราพักผ่อนพอข้อยังชั่วนั้นดีขึ้นถึงเวลาเราก็มาสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถึงเวลาเราก็จะต้องอ่านกุรอานละหมาดซุนนะห์ต่างๆบริจาคเท่าที่เรามีความสามารถกระทำความดีกับ ญาติพี่น้องเพื่อนมนุษย์ต่างๆนะครับแล้วก็อย่าได้ซอเลมกันอย่าได้คดโกงกันนะครับอย่าได้อิจฉาริษยานินทากันนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องต้องต้องตระหนักแล้วก็ต้องดูแลตัวของเรานะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวนะถ้าเรา รักษา อัคลาของเรารักษาอีหม่านของเราเป็นผู้ที่ศรัทธาเป็นผู้ที่เตาบะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น บรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้กับเราด้วยนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดนะครับปกป้องคุ้มครองแล้วก็ประทานความเมตตานะครับให้กับให้กับบรรดา มุมินผู้ศรัทธานะครับแล้วก็ยังขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ได้เข้าสู่สวรรค์ นะ ปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากการลงโทษจากไฟนรกและขอให้ผู้ศรัทธาได้เข้าอยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้สัญญากับเขาเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์พร้อมกับบรรดา บรรพบุรุษที่เขาทำความดีที่เป็นคนดีเป็นคนที่มีอีหม่านแล้วก็คู่ครองบรรดาคู่ครองของเขาแล้วก็บรรดาลูกหลานของพวกเขาว่าหน้าที่ของเราเราก็จะต้องทำตัวเราให้เป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูแลนะคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับบรรพบุรุษของเรา ภรรยาของเราลูกของเรานั้นให้มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องแล้วก็ให้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับตรงตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทั้งหมดก็จะอยู่ในความหมายนี้นะครับที่บรรดามาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้นะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์พร้อมๆกันนั่นเองนะครับบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ยังขอให้พระองค์ตอนนั้นปกป้องคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากความชั่วทั้งหลายด้วย นะครับแล้วก็ให้พ้นจากการถูกลงโทษในวันอาคิเราะห์นะครับนั่นคือความสำเร็จอันใหญ่หลวงนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอากูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์